อาหารแก้ง่วง ยามบ่าย ตำซั่วเผ็ดๆค่ะ กับน้ำเย็นๆสักแก้ว ตำซั่วเผ็ดๆใส่กากหมู แคบหมู เอา อยากกินกับอะไรก็ใส่ลงไป Spicy papaya salad ว้า yummy Spicy กากหมู กินกับกากหมู อาหารแก้ง่วง ยามบ่าย เพราะว่าตอนบ่ายเราจะไม่กินกาแฟ ถ้าเราอยากจะหัวโล่ง กินเผ็ดๆ ตำซั่วหรือตำขนมจีน ทุกคนรู้ดีอะ อร่อย อร่อย กินเงียบกริบนี่คืออร่อยค่ะ อร่อยมาก <laughs> ช่องโดนแฮ็ก หน้าโปรไฟล์ โฮมเพจอะเป็นวิดีโอของคนอื่นเฉยเลยสามวิดีโออะยังเอาออกไม่ได้เลย กินส้มตำแก้เซ็งอะ อาจารย์เสกเขาบอกวิธีอยู่ โดนกันเยอะเลยทั้งไทยทั้งเทศอะโดนกันเยอะมากเลยโดนแฮ็ก หน้าโฮมเพจอะ หน้าแรกอะ อาจารย์เขาบอกอยู่แต่เรา ไปแก้แล้วมันยังแก้ไม่ได้ ทำใจเย็นๆ แต่ปาริดาก็มีความสุขกับการทำ วิดีโอแบบนี้นะมีความสุขมาก ทำไม่หยุดไม่หย่อนเลย แต่ช่องปาริดายังเข้าไปดูวีโอได้อยู่นะคะแต่เพียงแต่หน้าโฮมเพจมันเปลี่ยนไปมันมีวิดีโอคนอื่นคาอยู่หน้าโปรไฟล์ของเราอ่ะ